เชฟใหญ่มือบ่ล้างมื้อนี้นำเสนอเมนูอ่อมกบพี่น้อง <laughs> นี่คืออ่อมกบเด้ นี่พี่น้องหน้าตามันเป็นได วิธีเฮ็ดง่ายๆแซ่บๆพี่น้อง สูตรนี้ห้ามเถียงเด้ <laughs> สูตรเชฟใหญ่มือบ่ล้างวัตถุดิบขาดบ่ได้เนี่ย ต้องมีกบพี่น้อง สับตอนพอดีกับเจ้าของนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดมักตอนน้อยก็เฮ็ดน้อย ผู้ใดมักตอนใหญ่ก็เฮ็ดใหญ่ ผักขาดบ่ได้พี่น้อง มื้อนี้สิอ่อมใส่ผักชีลาวนี่ ผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่พี่น้อง มีส่ำนี้ บ่ต้องใส่หลายแนว หลังจากนั้นพี่น้องก็เอามาตัดเนี่ย ตัดให้มันพอดีพอดี ซิกเนเจอร์ใส่ลูกโดดนำพี่น้อง <laughs> นี่คือลูกโดดเด้อ แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง เอาเตรียมผักเรียบร้อยแล้ว ค้างหม้อขึ้นตั๊ว ทางพุ้นก็เครื่องเทศตำไว้เรียบร้อยพี่น้อง พริกแห้งพริกดิบตำใส่กัน บ่ว่าจะเป็นหัวไคร้ใบมะกรูดพี่น้อง โขลกเรียบร้อยแล้ว เอาลงหม้อไปพี่น้อง ใส่ลงไป เนี่ย หลังจากนั้นก็รอให้น้ำมันเดือดพี่น้อง พอน้ำมันเดือดเต็มที่แล้วพี่น้อง กบที่เตรียมไว้ เอามาพี่น้อง เอาลงไป เนี่ย ใส่กบลงไป มีเท่าใดใส่ลงไป เนี่ย รับรองว่าแซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง ห้ามเถียงเด้ สูตรไผสูตรมัน สูตรนี้รับรองเลียศอกพี่น้อง <laughs> พอเราใส่กบไปแล้ว ห้ามคนเด้พี่น้อง ปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะ มันก็สิเดือดขึ้นมา ปล่อยไว้เลย บ่ต้องไปต้องมัน มันสิคาวพี่น้อง ปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะ <laughs> สูตรผู้ลางคนใส่ข้าวเบือพี่น้อง นี่เฮาใส่ข้าวคั่วแทน ข้าวคั่วบดอย่างดีพี่น้อง บ่ให้เป็นเม็ด บดละเอียดเป็นผงพู้นล่ะ ใส่ลงไป มันค่อยสิผุง่าย โอ้ยหุย ใส่ลงไปแล้วก็หอมหุยหุย บะ เข้าท่าพี่น้อง ปล่อยไว้จั่งซี้เลย อย่าเพิ่งไปต้องมันพี่น้อง <laughs> ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วก็หยอดน้ำปลาแดกลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป หมดขวดเลย หมดตัวมันเหลือหน่อยๆหนึ่ง หลังจากนั้นพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไป เนี่ย ใส่ลงไป กะประมาณเบิ่ง กะว่ามันพอดีแล้วพี่น้อง แล้วก็ขาดบ่ได้พี่น้อง วัตถุดิบจากธรรมชาติ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายหลกหลาย <laughs> ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาบัดนี้ คนได้พี่น้องบัดนี้ สมควรแก่เวลา คนได้บ่มีคาวพี่น้องบัดนี้ หอมข้าวคั่ว หอมหุยหุยพี่น้อง หอมกบ
Oh yeah.
หอมน้ำปลากับพอง หอมน้ำปลาแดก ปิดฝาไว้พี่น้องบัดนี้ เอาตั้งเวลาไว้จักหน่อย จัก 15 นาทีพอ เอา สุกแท้แน่นอนพี่น้อง หลังจากนั้นพี่น้อง ได้เวลาแล้ว กิ้งกัง พุ้น ไวปานตั๋ว <laughs> เปิดฝาหม้อขึ้นพี่น้อง บัดนี้ปุ้นละ บู๊ย หอมเตะดังทวนทวน บู๊ย คักซะ สูตรนี้บ่ต้องซิมยากพี่น้อง เอา บัดนี้ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง เอา ลองตักเบิ่งพี่น้องนี่ ไอ้ข้าวคั่วเริ่มเป็นก้อนไป ตักขึ้นมา เริ่มจะเป็นซาหน่อยหนึ่งแล้วพี่น้อง หอมเด้ หอมข้าวคั่วเด้ เอา พอดีละ เอาใส่ผักลงไปบัดนี้ ใส่ผักปิดฝาไว้ มันก็สิผุขึ้นเองพี่น้อง ข้าวคั่ว <laughs> ผุหลายก็บ่ดีพี่น้อง ผุพอแซ่บๆ นี่ล่ะ เอาผักลงไปพี่น้อง เอาเทบึบโลด นั่นแล้วนั่นทั่ว หิวแล้ว บูนนั่น สูตรเชฟใหญ่มือบ่ล้างสักอย่าง ห้ามเถียงเด้อ เนี่ย คนมันเข้าพี่น้องบัดนี้ เอา เฮ็ดให้มันสุกพี่น้องบัดนี้ รับรองสูตรนี้เลียโป้เลียศอกแน่นอนพี่น้อง สูตรอ่อมกบ พุ้นล่ะ เป็นได หอม บ่ต้องซิมยากพี่น้อง บ่แซ่บกะเค็ม <laughs> ทั้งน้ำปลาทั้งปลาแดกปานนั้น <laughs> แซ่บๆ รับรองว่าเชฟใหญ่มือบ่ล้างสักอย่างพี่น้อง รับประกันความแซ่บ พุ้นล่ะ เป็นไดหน้าตามันออกมาพี่น้อง เรียบร้อย ลงเรือนกินพี่น้อง เอ้า พร้อมเสิร์ฟบัดเนี่ย หน้าตาออกมาใส่ถ้วยกาไก่อย่างดี เต็มหมูกุก พุ้นน่ะ ขาเป็นขา ดากเป็นดาก <laughs> หอมห่วยๆ พี่น้อง แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง สูตรนี้เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ บ่ต้องตำข้าวเบือให้มันยาก บ่ต้องไปจี้ไปตำอยู่หั่น สูตรนี้ก็ได้คือกันพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอน เนี่ย มากินนำกันบัดนี้ มีหลายแนวพี่น้อง มาแซ่บนำกันพี่น้อง